สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Smile Channel วันนี้สมายจะพาทุกคนมารู้จักกับแคคตัสอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ซึ่งมีชื่อว่าแมมมิลาเรียโปรลิเฟอราหรือรู้จักกันดีในกลุ่มแคคตัสเมืองไทยนะครับ นั่นก็คือแคคตัสแมมเม็ดพริก หรือว่าแมมกระดุมทองนั่นเองนะครับ โดยจะมีลักษณะเด่นเป็นกระบองเพชรฟอร์มกอที่น่ารักนะครับลำต้นทรงกลม ขนาดเล็ก มีขนหนามสีเหลือง หรือสีน้ำตาลแดง และหนามขาว บางคนจึงเรียกว่าแมมกระดุมทองนั่นเองครับ มักจะแตกหน่อเป็นฟอร์มกอ ออกดอกเก่งนะครับ ดอกเหลือง ดอกขาว ดอกชมพู ติดผลฝักง่ายนะครับ สามารถติดฝักได้เอง เมื่อฝักสุกจะเป็นสีแดงเข้มคล้ายกับพริก จึงเป็นที่มาของแมมเม็ดพริกนั่นเองครับ ส่วนถิ่นกำเนิดของแมมเม็ดพริกนะครับ มีการกระจายพันธุ์ในถิ่นกำเนิดที่พบในประเทศคิวบา สหรัฐโดมินิกัน เฮติ เม็กซิโก นะครับ ถูกนำเข้ามาในประเทศไทยเพื่อปลูกเป็นไม้ประดับ ส่วนการเลี้ยงดูนะครับ ต้นแมมเม็ดพริก การดูแลง่ายนะครับ วิธีเลี้ยงแบบเดียวกับแมมมิลาเรียชนิดอื่น คือชอบแสงแดดตลอดวัน ชอบดินปลูกระบายน้ำได้ดี แห้งเร็ว ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด การแยกหน่อ ชำง่าย ออกรากง่ายครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้สมายด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Smile Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ